นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดนของเปียวค่ะบ่มีหยังหลาย วันหยุดเปียวก็ชมบรรยากาศคน
ยังเสร็จแล้วค่ะ ก็เอาไปวางไว้ตรงนี้ ให้แฟน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน <laughs> เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เป็น อันนี้เป็นถังที่แบบว่า รองน้ำเนาะค่ะ เวลาเราเปิดเครื่องปรับอากาศในบ้านนะคะ มันก็ร้อนแล้วบัดนี้ หิมะนะคะก็ละลายแล้วก็ไหลลงมาหั่นนะคะ ในถัง แฟนเปียวเพิ่นก็เลยเทน้ำที่ไหลออกมานะคะ เอาไปทิ้งไว้ตรงพู้นนะคะ ไปแล้วพ่อใหญ่ <laughs> อันนั้นแฟนเพิ่นกำลังโรยเกลือค่ะทุกคนตามขั้นบันไดบ่ให้ลื่นนะคะ เราจะซื้อเกลือซื้อหยังมาไว้ถ้าโรยนะคะ ตามขั้นบันได นั่นแหละค่ะหน้าหนาว หน้าหนาวจะค่อนข้างลำบากแน่ ตรงที่เราจะต้องดูแลบ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยครูเปียวก็จะต้องไปบ้านย่านะคะ ไปเบิ่งบ้านให้ย่า เพราะว่าบ้านย่าบ่มีคนอยู่ก็ต้องไปกวาดหิมะนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน
สวัสดีนะจ๊ะทุกคน เปรี้ยวให้ท้ายว่าตอนนี้เวลาจักโมง เนี่ยค่ะบรรยากาศแบบนี้ให้ท้ายว่าเวลาจักโมง หิมะกำลังตกอีกแล้วค่ะทุกคน เปรี้ยวออกมาเดินเล่นนะคะ เดินชมวิวหิมะ เอ้ย เอ้ย เพื่อให้ทุกคนทายค่ะ ว่าตอนนี้เวลาจักโมงเว้ย เปรี้ยวเดิน เปรี้ยวเดินลุยหิมะนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนชมนะคะ ผู้ใดทายถึงเนี่ย เดี๋ยวทำคลิปแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเปรี้ยวสิเฉลยนะคะ ว่าจักโมง เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศ เดี๋ยวเพื่อจะวางกล้องก่อนนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน นี่เป็นถุงมือ อันเปรี้ยวชอบซื้อถุงมือในช่วงอัน นา เขาลดราคาได้ไหมคะ แล้วเปรี้ยวก็มาใส่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ถามว่าอากาศหนาวบ่วันนี้นะคะ เป็นวันที่อันอากาศเริ่มดีค่ะ ถ้าสองสามวันที่แล้วน่ะติดลบสิบกว่าองศาพุ่นแล้วค่ะ บ้านบ้านเพื่อนเปรี้ยวติดลบสิบหกองศา ขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่ที่ติดลบหนึ่งองศานะคะ ทุกคน เปรี้ยวก็ออกมาเดินชม เอ้ย <laughs> ทุกคนยืนอยู่บนหิมะนะแม่ค่ะ แล้วแบบคล้ายๆกับว่ามื้อนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พื้นดินเขาเริ่มร้อนนะแม่ค่ะ ความร้อนก็จะปะทุขึ้นมานะแม่ค่ะ เพื่อยืนเหยียบอยู่บนหิมะเนาะค่ะ หิมะสุดโตลงปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวจะออกไปดูมั้ง ทุกคนรู้บ่อยู่นี่นะ เวลาหิมะหลายๆจั่งซี้เขาจะไปนอนอยู่กับพื้นแล้วเขาก็จะไปเฮ็ดแองเจิลจั่งซี้เห็นไหมคะทุกคน เปรียวมักเล่นหิมะแฟนเปรียวเพิ่นก็จะแบบมองบนแบบประมาณว่า เป็นบ้าอิหยังคนอื่นเขามักอยู่ในหม้องอากาศอุ่นๆเธอมาเฮ็ดหยังอยู่ข้างนอก สำหรับเปรียวเนาะค่ะทุกคนตอนที่เฮามาอยู่ใหม่ๆเนาะค่ะ จะค่อนข้างเหงาแหน่เด้ค่ะแล้วแต่แล้วก็ คิดฮอดบ้านนะคะทุกคนแต่ พอเฮาอยู่ไปอยู่มาเฮาจะเริ่มชินนะคะมาอยู่ใหม่ๆมันจะหนาว หนาวเพราะว่าเฮาบ่ได้มีเสื้อผ้าที่ดีแล้วก็ร่างกายของเฮาบ่ทันได้แข็งแรง แต่พอมาอยู่นานไปนะคะเฮาก็เตรียมพร้อมถุงมือให้แน่นหนาแล้วก็เสื้อผ้าเสื้อแขนยาวให้มันอุ่นๆแล้วก็ เข้าสังคมเพื่อนๆแล้วก็ ออกกำลังกายแล้วก็เฮ็ดอิหยังซี้นะคะมันจะเคยชินเองแล้วพอเราได้อยู่ไปโดนๆนะคะ อ่าเราก็ จะได้เห็น สิ่งต่างๆแล้วก็ เราได้เรียนรู้น่ะแหมค่ะเรียนรู้หลายอย่างแล้วก็จะเฮ็ดให้เรามีความสุขแล้วเราก็อยู่ได้จั่งซี้นะคะสำหรับเปรี้ยวเด้อค่ะ แรกๆเลยที่เปรี้ยวมาอยู่เปรี้ยวค่อนข้างเหงานะคะเพราะว่าเปรี้ยวบ่มีผู้ใดนะคะมาอยู่ก็ เราบ่มีเพื่อนน่ะแหมค่ะเพื่อนน้อยแล้วก็เราต้องมาเรียนรู้อิหยังใหม่ๆนะคะแล้วก็จนครอบครัวของเราน่ะค่ะเฮ็ดให้เรามีผลกับ กับการใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้นะคะทุกคนแต่ถ้าเราตัดสินใจมาแล้วนะคะตัดสินใจมาอยู่แล้วนี่สำหรับเป็นความคิดของเปรี้ยวเนาะให้เรา เอ่อพยายามเข้าสังคมกับคนอื่นพยายามหาเพื่อนนะคะหาเพื่อนที่เคมีตรงกันนะคะทุกคนแล้วมันก็จะเฮ็ดให้เราอยู่ได้แบบมีความสุขนะคะแล้วก็เพื่อนที่เราคบจั่งซี้นะคะสำคัญมากเลยนะคะสังคมเขาจะพาเราไปในทิศทางที่เราชอบหรือว่าทิศทางเดียวกันจั่งซี้นะคะถ้าเราบ่เจอคนที่ใช่เพื่อนที่บ่ใช่ในวันนั้นเราไปเรียนหนังสือ เราก็จะเจอสังคมใหม่ๆจั่งซี้นะคะเราต้องลองเรียนรู้เอาเองอ่า สำหรับเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวก็ใช้ชีวิตอยู่นี่มาก็ ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็แรกๆก็ค่อนข้างแบบรู้สึกท้อนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งเรื่องแฟนเรื่องคู่ชีวิตมันไปกันบ่ได้จั่งซี้นะคะเราก็ต้อง เอ่อมาดูที่ตัวเองก็พยายาม เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถ้าถ้าอยู่บ่ได้ซะเราก็แยกทางก็ หาคนใหม่จั่งซี้นะคะหาคนใหม่อยู่กับคนใหม่ ก็กว่าจะเจอคนที่ใช่นะคะ มันก็ต้องใช้เวลาเราจะยอมอยู่ต่อหรือเราจะกลับบ้านนั่นมันเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกนะคะชีวิตในต่างแดนนะคะบ่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะปัจจุบันนี้มีอาหารการกินสะดวกสบายมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนให้เราได้เลือกกินนะคะบ่อึดบ่อยากค่ะเฮ็ดงานเฮ็ดการมีเงินซื้อ คนไทยแท้ๆนะคะทำขายอยู่ใน เฟซบุ๊ก เห็นไหมคะแล้วก็ ประกาศขายจั่งซี้นะคะอยากกินอิหยังก็สั่งโอ้ทันสมัยคักบ่คือสมัยเปียวมาใหม่ๆทุกคนสมัยเปียวมาใหม่ๆกว่าจะได้กินแต่ละอย่าง เปียวเก็บเงินซื้อตะไคร้ เก็บเงินซื้ออิหยังนะ ถึงสิมีเงินก็ซื้อบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันกว่าสิมาเนาะค่ะเนาะ แต่ทุกมื้อนี้สะดวกสบายค่ะ หากินง่ายนะคะ ถ้าเราเลือกที่สิมาใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะบ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ หาความสุขให้ตัวเองนะคะ อันน้องสาวเบียวนี่ ไปสต็อกโฮล์มทุกอาทิตย์ทุกคนไปหากินน้อยแซ่บๆอยู่พู้นร้านอาหารไทยบึดบ่อยาก ถ้าเรารู้จักสังคม ถ้าเรารู้จักคนที่ชอบไปในทิศทางเดียวกันจั่งซี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเฮ็ดให้เราง่ายกับการใช้ชีวิตอยู่นี่นะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดน แค่เรามีเสื้อผ้าที่อบอุ่น แล้วก็มีคนที่อยู่ข้างกายเราแล้วก็มีสังคมนะคะ เอานำพาสังคมเอ่อสังคมที่เราไปพบเจอนะคะ ว่าเราเจอคนแบบใด ถ้าเราเจอสังคมที่บ่ดีจั่งซี้นะคะ เปรียวเคยมีนะคะคบเพื่อนนะคะก็มีบ้างที่ถูกจริตกัน แล้วก็บ่ถูกจริตจั่งซี้นะคะเราเองอาจจะบ่ถูกจริตกับเขา หรือเขาบ่ถูกจริตกับเรามันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เพราะว่าคนที่ย้ายมาอยู่ในต่างประเทศ อ่า เขาก็จะมาจากอ่าครอบครัวต่างครอบครัวน่ะแหมค่ะ ทุกคนขนาดพ่อแม่ลูกเดียวกันยังบ่ถือกันเลยนะคะ คือความชอบมันก็บ่เหมือนกันนะคะ แต่เราได้มาอยู่ในเมืองนอกอะมันก็จะเฮ็ดให้เราเรียนรู้ไปเองเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็โชคดีนะคะ ที่ได้เรียนรู้แต่ไวน่ะแหมค่ะเอ่อเปรี้ยวเคยคิดท้อนะคะแล้วอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนะคะ แต่เปรี้ยวมาคิดแบบนี้ค่ะ ยาก ยากมากเลยกว่าจะได้มาอยู่ กว่าจะได้มีโอกาสมาแล้วถ้าเรามาแล้วเรายอมแพ้เราบ่ไปต่อ มันเสียดายนะแหมค่ะ มันน่าเสียดาย เปรี้ยวก็เลยว่าเดี๋ยวขออยู่อีกจักปีสองปีพออยู่แล้วติดใจเด้อค่ะบัดนี้ แล้วก็ได้เจอสังคมใหม่ ได้พบเจอเพื่อนใหม่ ได้เห็นอิหยังหลายอย่างเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าเราเหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่นี่ก็เลยอยู่นะคะ ถามว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยบ่อยากนะคะ แต่ขอเวลาอีกนิดค่ะ เก็บเงินแล้วก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนก็จะอยู่สวีเดนจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก่อนจะไปเพื่อจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้คือเวลาบ่ายสามกว่าค่ะทุกคน เป็นไงนะคะบ่ายสามกว่าในสวีเดน เปียวขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมชีวิตในต่างแดนของเปียวด้วยค่ะ ก่อนจะไปเดี๋ยวเปียวจะให้ทุกคนชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็จะประดับประดาไฟสินะคะ เพราะว่าจะให้มันเปียวก็จะให้มันสว่างไสวนะคะ บ้านเปียวก็ติดหลอดไฟนิดๆหน่อยๆนะคะ สวยงามไปอีกแบบนี่แหละค่ะทุกคนบ่ายสามกว่าก็มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเปียวเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ในต่างแดน